วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสาส์นถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร กรุงลอนดอน ในโอกาสอันเป็นมหามงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดี เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชน และความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของสหราชอาณาจักร หม่อมฉันขอให้ฝ่าพระบาทมั่นใจว่า ความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมายาวนานระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะดำเนินก้าวหน้าต่อไป ซึ่งความสัมพันธ์อันดีต่อกันนี้จะเป็นพื้นฐานของความร่วมมือที่เจริญงอกงามสืบไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ำวานนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศในการถวายพระกรยาหารค่ำเพื่อถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรและเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระพระราชสวามีในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ถวายของขวัญแด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองคือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมสัมพันธไมตรีราชวงศ์ไทยอังกฤษประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีกาญจนาภิเษกและเหรียญที่ระลึกสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองทรงมีพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษาพร้อมด้วยหนังสือประวัติความเป็นมาสัมพันธไมตรีระหว่างสองราชอาณาจักรและสองราชวงศ์ มีพระบรมฉายาลักษณ์คู่ประดับพระปรมาภิไธยย่อภปรทองคำลงยาขันน้ำพานรองถมทองพระกระเป๋าถมทองลายภาพช้างในป่าหิมพานต์ผ้าไหมเชิงเทียนนิลและหนังสือมูลนิธิศิลปชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ส่วนของขวัญที่ถวายแด่เจ้าชายฟิลิปได้แก่เต่านิลภาพไม้แกะสลักรูปสัตว์นานาชาติในป่าหิมพานต์ สำหรับของขวัญที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองและพระราชสวามีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือจานเงินขนาดใหญ่ประดับลายทองที่ขอบอัลบั้มภาพถ่ายโบราณที่มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และพระราชหัตถเลขาสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย จากสมุดทรงพระอักษรเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสบอนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปีนั้น และของขวัญที่ถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคือชุดน้ำชารวม แปด ชิ้น หลังจากพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะองคมนตรี คณะรัฐมนตรี และคณะทูตานุทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระดำเนินสู่ห้องท้องพระโรงกลาง เพื่อทรงร่วมงานถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสว่า การเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยของทั้งสองพระองค์ในครั้งนี้มีความหมายสำคัญยิ่ง อันควรจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติทั้งสองว่า เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้มีโอกาสต้อนรับสมเด็จพระราชินีนาถแห่งสหราชอาณาจักรถึงสองครั้ง
การเสด็จมาเยือนในครั้งนี้ จึงทำให้คนไทยทั้งปวง เกิดความปิติยินดี ที่จะได้เฝ้าชมพระบารมีอีกวาระหนึ่ง หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าระหว่างที่ประทับในประเทศของเรา ฝ่าพระบาท คงจะได้ประจักษ์ถึงความชื่นชมโสมนัส และความเคารพ ยกย่อง อย่างสูง ที่ทุกคน มีอยู่ในพระองค์ สิ่งนั้นย่อมเป็นปัจจัยสำคัญอีกส่วนหนึ่ง ที่จะเกื้อกูลให้สัมพันธภาพ มิตรภาพและความร่วมมือ ระหว่างประเทศของเราทั้งสอง ดำรงมั่นคง ทั้งเจริญงอกงามยิ่งขึ้น
จากนั้นสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองมีพระราชดำรัสตอบโดยสรุปว่าทรงรู้สึกยินดีที่ได้มาเยือนประเทศไทยในปีกาญจนาภิเษกนี้ และทรงตระหนักถึงความเทิดทูนและความจงรักภักดีที่พสกนิกรไทยมีต่อองค์พระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลก ประเทศไทยที่ข้าพเจ้าพบเห็นในวันนี้มีความก้าวหน้า มีความเป็นประชาธิปไตย แต่ก็ยังทำรงรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในขณะที่ประชาชนชาวไทยยังมีไมตรีจิตต่อผู้มาเยือนอย่างไม่เสื่อมคลาย ในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรายังพัฒนาต่อเนื่องในหลายๆด้าน การโทรคมนาคมที่รวดเร็ว และการเดินทางที่สะดวกสบาย ทำให้เราใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น ในแต่ละปีประชาชนของทั้งสองประเทศหลายพันคนไปมาหาสู่กัน โดยมีวัตถุประสงค์ทั้งทางด้านธุรกิจ การศึกษา การพักผ่อน ในขณะที่ความสัมพันธ์ด้านพาณิชย์ วัฒนธรรม และการกีฬาก็งอกงามตลอดเวลา ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีของมิตรภาพในอนาคต พระองค์รู้สึกยินดีต่อสัมพันธภาพอันดีเลิศระหว่างรัฐบาลของราชอาณาจักรไทยและอังกฤษ ที่ได้มีการหารือร่วมกัน เกี่ยวกับการแก้ปัญหาความขัดแย้ง หรือภัยคุกคามต่างๆ ทางด้านยาเสพติด และที่ก่อการร้าย รวมทั้งปัญหาอาชญากรรม และเชื่อว่าประเทศไทยจะมีบทบาทแก้ปัญหาดังกล่าวเพิ่มขึ้นโดยลำดับ
พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทย
ปัญหาดังกล่าวเพิ่มขึ้นโดยลำดับ
ถ้าทรงเป็นร่มโพร่มใส จอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา ดุจดังแสงทองจากฟากฟ้า สุภาสุดท้ายไพรฟ้าสุขใจ สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบารมียิ่งใหญ่